สวัสดีครับทุกคนครับ หลายๆคนคงทราบข่าวการสูญเสียนะครับ ลูกในครรภ์นะครับของคุณนุ่นรมิดากับสามีคุณหลุยส์สกอตแล้วนะครับ โดยมีการออกมาแถลงการร่วมกับคุณหมอที่ดูแลเรื่องของการฝากครรภ์นะครับ แล้วก็เป็นคนที่ช่วยรักษาภาวะฉุกเฉินให้กับเธอนะครับ นำข้อมูลมาสรุปให้ฟังนะครับ ข้อมูลก็คือการตั้งครรภ์ลูกคนนี้นะครับ ก็เป็นลูกคนแรกนะครับ ปัจจุบันเนี่ยคุณนุ่นเนี่ยอายุ 36 ปีนะครับ แล้วก็เป็นครรภ์แรกนะครับ แต่ว่าประวัติการผ่าตัดของเธอเนี่ยมีการผ่าตัดมดลูกมาก่อนเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะครับ ไม่ได้บอกว่าผ่าตัดเป็นอะไรนะครับ ทีนี้เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อต้นเดือนมกราที่ผ่านมานะครับ เป็นการตั้งครรภ์อยู่ในช่วงไตรมาสสุดท้ายหรือว่าเดือนที่ 9 นี่แหละครับ มีกำหนดคลอดวันที่ 24 มกราที่ผ่านมานะครับ ปรากฏว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นก่อนนะครับ เกิดขึ้นวันที่ 10 แต่เพิ่งออกมาแถลงข่าวเมื่อเธออยู่ในสภาพที่ปลอดภัยแล้วนะครับ วันที่ 10 เนี่ยเธอมีอาการปวดท้องรุนแรงหน้ามืดแล้วก็เป็นลมนะครับ แล้วก็มีความดันชีพจรตกนะครับ ความดันตกอย่างละ 80 40 ก็อยู่ในภาวะช็อก ซึ่งภายหลังเปิดเผยว่าเกิดจากการเสียเลือดตกเลือดในช่องท้องนะครับ แล้วก็ต้องผ่าตัดฉุกเฉินนะครับ โดยคุณหมอปานวาดนะครับ เป็นคุณหมอที่ดูแลเรื่องของการฝากครรภ์กับเธอเนี่ยก็ดูแลเธอเรื่องของการผ่าตัดออกมาให้ข้อมูลนะครับว่าต้นเหตุของการที่ต้องผ่าตัดฉุกเฉินเนี่ยคือมีภาวะมดลูกแตกหรือว่ามดลูกปรินะครับทำให้มีการเสียเลือดก็เหมือน ร่างกายเรามีบาดแผลเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าเป็นบาดแผลเกิดขึ้นกับอวัยวะภายในก็คือมดลูกที่มีทารกอยู่ในครรภ์ด้วยนะครับทำให้ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยทารกก็ไม่มีชีพจรแล้วหรือว่าเสียชีวิตในครรภ์แล้วนะครับ ก็เป็นสิ่งที่คุณหมอต้องรักษาชีวิตของคุณแม่เอาไว้นะครับ โดยการที่ผ่าตัดนะครับ เอาทารกออกนะครับ แล้วก็ซ่อมแซมบาดแผลครับโดยการเย็บเพื่อห้ามเลือดนะครับ ใช้เวลาผ่าตัดเนี่ย3ชั่วโมงนะครับ ก็พบบาดแผลขนาด 7 เซนนะครับ อยู่มดลูกด้านหลังนะครับ ก็มดลูกเนี่ยก็เป็นอวัยวะที่เป็นลักษณะกลมนะครับ แล้วก็ในช่วงที่มีการตั้งครรภ์ ก็จะค่อยขยายตัวขึ้นขยายตัวขึ้น ตลอดที่มีการตั้งครรภ์เนี่ยกล้ามเนื้อมดลูกก็จะค่อยบางลงบางลงนะเหมือนลูกโป่ง ทำให้โอกาสที่มีการมดลูกแตกมดลูกปริเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงส่วนมากแล้วก็คือช่วงไตรมาสสุดท้าย เรียกว่ามดลูกเนี่ยบางที่สุดที่รับ เด็กที่เรียกว่าตัวโตก่อนที่จะคลอดแล้วนะครับ ก็มีคำถามนะครับว่า อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้มดลูกแตกหรือมดลูกปรินะครับ แล้วว่าโอกาสเนี่ยเกิดสูงที่สุดหรือ most common ที่สุดเลยก็คือการที่เกิดมีประวัติการผ่าตัดมดลูกมาก่อนนะครับ มีการผ่าตัดเวลาการเย็บเนี่ยผนังมดลูกก็ไม่ได้แข็งแรงเหมือนเก่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดซีสต์ผ่าตัดเนื้องอก หรือแม้กระทั่งผ่าตัดลูกคนก่อนหน้าก็ตามนะครับ บอกว่าการที่เรามีการตั้งครรภ์แล้วผ่าตัดคลอดทุกๆ ครั้งเนี่ยก็ครรภ์ที่ 1 ครรภ์ที่ 2 ครรภ์ที่ 3 ว่าความเสี่ยงในการที่มดลูกจะแตกก็สูงขึ้น โดยมีข้อมูลว่าสูงที่สิ่งที่ต้องระวังคือผ่าตัดคลอดเนี่ยครั้งที่ 2 3 4 เป็นต้นไปนะครับก็มีโอกาสที่จะสูงมากกว่าครั้งแรก นอกจากนั้นอาจจะเกิดจากการที่เด็กตัวโตเช่นครรภ์แฝดนะครับพอครรภ์แฝดเนี่ยมดลูกก็จะบางกว่าครรภ์ปกติมีโอกาสที่จะได้รับการกระทบกระเทือนแล้วก็มีโอกาสที่จะมดลูกแตกได้นะครับ ถัดมาก็คือมีการกระตุ้นคลอดนะครับเป็นการกระตุ้นคลอดเช่นให้ยานะครับเป็นการทำให้กระตุ้นมดลูกบีบตัวบางครั้งแรงเกินไปก็มีโอกาสที่มดลูกจะปริแตกได้มีการเกิดอุบัติเหตุเช่นขับรถชนในช่วงไตรมาสสุดท้ายมดลูกบางก็มีโอกาสที่มดลูกแตกหรือภาวะฉุกเฉินได้นะครับ หรือเด็กอยู่ในท่าผิดปกตินะครับปกติเด็กก็จะเอาหัวลงนะครับถ้าเด็กสมมตินอนขวางมดลูกอยู่ขวางครรภ์อยู่ก็ทำให้มดลูกอยู่ตำแหน่งที่อาจจะผิดปกตินะครับขาของเด็กขวางอยู่อาจจะทำให้ดันจนมดลูกปริแตกได้นะครับ สุดท้ายก็กลับมาถามว่าแล้วอย่างนี้เนี่ย คุณนุ่นนะครับกับคุณหลุยก็อยากมีลูกนะครับจะกลับไปมีลูกด้วยตัวเองได้ไหมต้องบอกว่า ตามหลักทฤษฎีแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่ามดลูกที่เคยแตกถึงเย็บซ่อมเนี่ยครั้งที่2เนี่ยแล้วเนี่ยเชื่อว่าแผลก็จะใหญ่กว่าครั้งแรกแน่นอนนะครับแล้วเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นภาวะฉุกเฉินนะครับมีภาวะช็อกเกิดขึ้นแล้วเด็กก็เสียชีวิตนะโอกาสที่คุณหมอจะแนะนำให้มีการตั้งครรภ์เองโดยธรรมชาติอีกครั้งนึงเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องยากและต้องเป็นที่น่ากังวลมากๆนะครับอาจจะมีการเรียกว่าอุ้มบุญแทนนะครับเนื่องจากมีข้อกำหนดว่าคุณแม่ที่ไม่สามารถตั้งครรภ์เองได้นะครับกฎหมายก็อนุญาตให้สามารถที่จะทำการอุ้มบุญได้นะครับก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับครอบครัวของคุณนุ่นคุณหลุยนะครับก็หวังว่าจะผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะมีลูกเป็นของตัวเองได้นะครับตามความฝันของทั้งคู่นะครับคลิปนี้ได้ประโยชน์เช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆของท่านนะครับที่ดูนัทอยู่กับผมหมอนัทนะครับเพราะผมไม่อยากให้ทุกคน ป่วยครับ